สวัสดีครับผมใหม่ ERROR MAN ครับคลิปนี้ก็จะมาแปลงสว่านจากสว่านไร้สายนะครับให้สามารถใช้ดอกสว่านเจาะเหล็กได้นะครับก็ตัวนี้จะเป็นสว่าน ไร้สายนะครับก็จะสามารถใส่ได้แค่ หัวที่มันเป็นหกเหลี่ยมนี้เท่านั้นนะครับจะไม่สามารถใส่ กับหัวที่มันเป็นดอกสว่านแบบนี้ได้นะครับ ก็วิธีการแปลงก็เราก็ซื้อตัว หัวสว่านตัวนี้มานะครับเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับราคาอยู่ที่ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับตัวนี้ ก็สามารถ จับงานได้ ตั้งแต่ ศูนย์จุดแปด มิลถึง สิบ มิลลิเมตรนะครับ หน้าตาของเจ้าตัวนี้ก็จะเป็น หัวจับดอกนะครับแล้วก็มี เป็นเป็นหัวแปลงนะครับ แล้วก็ประกอบหัวเข้าไปก่อนนะครับ ก็ขันให้แน่นนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็เป็นหัวจับดอกนะครับแล้วก็เอามาใส่กับสว่าน ของเรานะครับ เท่านี้เราก็จะสามารถ ใช้กับดอก เจาะเหล็กได้แล้วนะครับ แต่ตัวรอบของเจ้าสว่านพกพาตัวนี้มันจะรอบไม่จัดนะครับแต่ก็สามารถพอที่จะเจาะได้อยู่นะครับ ก็พอใช้ได้นะครับสำหรับ ตัวแปลงสว่านนะครับ ก็ข้อเสียอาจจะมีตรงที่ ช่วงหัวมันหนักนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะหลวมๆนะครับ เวลา ใช้งานมันก็จะมันก็จะ ขยับได้นะครับ แต่ถ้าเกิดจำเป็นต้องใช้ก็สามารถใช้งานได้อยู่ครับ งานเจาะเล็ก งานเจาะเหล็กนิดๆหน่อยๆนะครับ งานหนักคงจะไม่ไหวนะครับ เพราะว่าตัวมัน เองมันออกแบบมาเพื่อ ขันสกรูนะครับ แต่เราก็สามารถแปลงเป็น ดอกแบบจับดอกสว่านได้อยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็เอามาเอามาเป็นไอเดียนะครับสำหรับใครที่ มีสว่านพกพาแต่ว่าอยากจะเจาะเหล็กก็ซื้อตัวหัวแปลงตัวนี้มา เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็ลองกดเข้าไปดูนะครับ ก็ราคาไม่แพงนะครับ ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใส่กับสว่านธรรมดาก็ได้นะครับ แต่เราต้องเปลี่ยนตัวนี้ใหม่นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันคือของสว่านปกตินะครับ แต่ว่าเขา แปลงตัวนี้มาให้ให้เราใช้กับ พวก หกอ่าซ็อกเก็ตที่มันเป็น ขนาดน่าจะหนึ่งส่วนสี่นะครับ ตัวนี้น่าจะมาตรฐานละก็ใช้กับตัวอื่นๆที่มันเป็นหกเหลี่ยมแบบนี้ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดถูกใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ